โอเคฮะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ ก็ผมไม่ได้ทำคลิปมานานพอสมควรนะ จริงๆผมไม่ได้จริงจังกับการทำช่องไปสักพักหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมกลับมากับคอนเทนต์ที่ยังไม่เคยทำมาก่อน นั่นก็คือจัดอันดับเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ฮะ จริงๆมันก็มีจัดอันดับเยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าผมยังไม่เคยทำอะไรที่เกี่ยวกับมาสค์ไรเดอร์ที่เป็นการจัดอันดับเลย ล่าสุดที่เคยทำเนี่ยก็จะเป็นเล่นเกมคาเมนไรเดอร์ใช่ไหมทุกคนก็น่าจะพอรู้แล้วแหละว่าผมก็ตามดูคาเมนไรเดอร์อยู่แต่ว่าไม่ได้ดูครบทุกเรื่องนะฮะ ก็ตามดูค่อยๆตามดูไปเรื่อยๆเพราะว่าผมเลิกดูมานานแล้วนะครับ ซึ่งหัวข้อในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาจัดอันดับเสียง Standby Mode ของอุปกรณ์แปลงร่างมาสค์ไรเดอร์กันฮะ ซึ่งไอ้เจ้าเสียง Standby Mode เนี่ยขออธิบายสั้นๆก่อนเลย มันก็คือเสียงที่มันวนลูปมันอาจจะเป็นเสียงดนตรี เสียงเอฟเฟกต์หรือเสียงพูดวนลูปไปจนกว่าคนแปลงร่างเนี่ยจะทำการแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์เสร็จนะฮะ หรือว่าทำการเปลี่ยนร่างเสร็จ นั่นแหละเขาเรียกว่าเสียง Standby Mode นั่นเอง ซึ่งเข็มขัดแต่ละเส้นเนี่ยจะมีเสียง Standby Mode ที่แบบมีความเท่ความเจ๋งแตกต่างกันออกไปนะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะคัดมา 10 อันดับนะฮะที่ผมรู้สึกชอบมากๆนะจะมาให้ดูกัน ดูซิว่ามันจะมีเข็มขัดในดวงใจของใครบ้างหรือเปล่านะ หรือถ้าเกิดมันไม่มีของใครเนี่ย ก็มันอาจจะยังไม่โดนใจผมหรือไม่ครับผมอาจจะมีเก็บไว้ทำเป็น part 2นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคลิปนี้แล้วล่ะนะ ถ้าเกิดคลิปนี้ได้มีเสียงตอบรับที่ดีนะ มียอดกดไลค์ที่เยอะเนี่ย มันอาจจะมี part 2นะ แล้วก็ก่อนจะไปเริ่มคลิปนี้นะ ย้ำอีกครั้ง นี่คือความเห็นส่วนตัวเท่านั้นเนาะ มันอาจจะไม่มีในดวงใจของใครนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันว่ามันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวนะครับ โอเค เกริ่นมามากพอแล้ว ไปเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 Aim Shot Riser และ Slash Shot Riser ที่ต้องให้ 2 อันนี้อยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่า 2 อันนี้เนี่ยมันมีเสียง Standby Mode ที่คล้ายกันนะ
Bullet! Authorize. Kamen Rider. Kamen Rider. Kamen Rider. Inferno Wing! Burn Rock! Kamen Rider. Kamen Rider. Kamen Rider.
ก็คือมันจะพูดเหมือนกันแต่เปลี่ยนแค่เสียงดนตรีนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยสองอันนี้ผมจะควบรวมมาเลยนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้า Aim Shot Riser เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของหน่วย AIM นะฮะ ซึ่งก็เป็นหน่วยรัฐบาลนั่นแหละ ที่อยู่ในเรื่องของซีรีส์ Kamen Rider Zero One นะฮะ ซึ่งเสียง Standby Mode ของเข็มขัดเส้นนี้เนี่ยมันจะพูดว่า Kamen Rider นะฮะ ซึ่งมันจะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ซึ่งถามว่าผมชอบตรงไหนใช่ไหม มันก็อยู่ตรงที่ว่าไอเสียงคำว่า Kamen Rider นี่แหละฮะ มันเป็น Kamen Rider ที่ออกสำเนียงไปทางของฝรั่งอ่ะ มันไม่ได้แบบ Kamen Rider เหมือนของญี่ปุ่นใช่ไหม มันก็เลยดูเท่อะแล้วพันชวนให้ผมนึกถึงใครเคยดู Dragon Knight ไหมฮะ ไอเรื่อง Dragon Knight เนี่ยมันคือริวคิเวอร์ชันฝรั่งอะแล้วเวลามันจะแปลงร่างเขาจะไม่ได้พูดว่าแปลงร่างแบบหรือว่าเฮนชินอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่ามันจะพูดคำว่า Kamen Rider แม่งโคตรเท่
Kamen Rider.
นะมันก็เลยทำให้ผมชวนนึกถึงไอ้เรื่องนี้แม่งเท่อะเท่มากแค่คำว่า Kamen Rider ก็เท่แล้วอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เอาอันดับที่ 10 ไปเลย และอันดับที่ 9 ตกเป็นของ Demon Driver อุปกรณ์แปลงร่างของ Mask Rider Spider-Man
命が惜しかったらどけ。
แม่งเหมือน Spider-Man มาก จริงๆมันชื่อว่า Mask Rider Demon นะฮะ
デモンズドライバー。
スパイダー。
ซึ่งไอ้เจ้าเข็มขัดอันนี้เนี่ยมันถูกสร้างโดยนักวิจัยของหน่วย ฟินิกซ์มั้งผมดูเรื่องนี้จบไปนานแล้วแล้วผมไม่ชอบด้วยเรื่องนี้ก็มันจะมีปีศาจสิงอยู่ข้างในตัวเข็มขัดนะฮะแล้วมันจะคอยดูดกลืนพลังชีวิตของคนใช้ยิ่งถ้าคนใช้เนี่ยเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันจะยิ่งแบบยิ่งใช้เดี๋ยวมึงก็ตายอะไรประมาณนี้ยิ่งใช้มึงตายแน่ยิ่งใช้บ่อยมึงเรียบร้อยนะก็ไอ้เจ้าเข็มขัดอันนี้เนี่ยมันมีเสียง standby ที่แบบอารมณ์เหมือนเข้าห้องบอส Dark Souls หรือเกม Souls อะฮะมันแบบดูสิ้นหวังดูกำลังเผชิญหน้ากับเรื่องเลวร้ายอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยชื่อมันเท่ดีว่ะ มันเหมือนเข้าห้องหมอกบอสเลยนี่หว่า เพราะฉะนั้นก็ให้อันดับที่ 9 ไปกับ Demon Driver กันเลยก็แล้วกัน อันดับที่ 8 ตกเป็นของ Trans Stream Gun อุปกรณ์แปลงร่างของ Kamen Rider Night Rogue และ Kamen Rider Bloodstop
Mist Match.
ก็เป็นตัวร้ายที่โผล่มาตั้งแต่ช่วงแรกๆของเรื่องบิวเลยนะครับก็ผมจริงๆเรื่องนี้ผมยังดูไม่จบนะแต่ว่าข้ามไปดูเรื่องอื่นก่อนเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะกลับไปดูอีกรอบหนึ่งก็มันโผล่มาช่วงแรกๆไงผมก็เลยได้เห็นก่อนแล้วเสียง standby mode ของไอ้เจ้าปืนอันนี้เนี่ยแม่งเท่มากนะครับเสียงแม่งแบบแค่เปิดมาปุ๊บก็แบบ bad boy เลยอะดูเท่ดูชั่วร้ายมากนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์แปลงร่างมันก็ดูแบบ เล่นเข้ากับตัวเสียงมากนะครับคือเห็นแล้วได้ยินแล้วก็อารมณ์ประมาณแบบมึงไม่ใช่คนดีแน่ๆอะไรประมาณนี้เลยนะและถ้าเสียง Standby Mode มันจะเท่ขนาดนี้ก็เอาอันดับที่ 8 ไปครองเลยสำหรับ Transtream Gun อันดับที่ 7 ตกเป็นของ Dreadstream Driver อุปกรณ์แปลงร่างของ Kamen Rider Dreadstream
ヘラクレスコントラクト。
อยู่ในซีรีส์ของ Kamen Rider Revice นะฮะ ซึ่งผมเห็นแม่งออกมาในซีรีส์แค่ตอนเดียวเองมั้ง แล้วก็ไม่ได้แปลงร่างอีกเลย ก็เจ้าอุปกรณ์อันนี้นะฮะ มันจะมีเสียง Standby Mode ที่ชวนให้ผมนึกถึงพวกเกม Mega Man นะฮะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ในส่วนของตัวดีไซน์ไรเดอร์เนี่ย มันก็ใช้โทนสีแล้วก็มีหน้าตาคล้ายๆกับพวก Mega Man อ่ะพระเอก Mega Man อ่ะ ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากอันนั้นนะ ทั้งตัวเสียงทั้งตัวดีไซน์มันก็เลยทำให้ชวนนึกถึงเกมเก่าอะนะประมาณนั้นก็เลยชอบเสียง standby ของเข็มขัดเส้นนี้นะ ก็ถ้ามันจะถูกใจผมขนาดนี้ก็เอาอันดับที่ 7 ไปครองเลยสำหรับ Deadstream Driver อันดับที่ 6 ตกเป็นของ Rupen Gunner อุปกรณ์แปลงร่างของ Kamen Rider Lupin นะที่โผล่มาในเรื่องของ Kamen Rider Drive อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันโผล่มาในซีรีส์หรือว่าโผล่มาใน The Movie นะฮะเพราะว่าเรื่อง Drive เนี่ยผมยังไม่เคยดูนะแต่ว่าผมก็เคยเห็นมาสค์ไรเดอร์ตัวนี้มาแล้ว แล้วก็ได้ยินเสียง Standby Mode ของมันมาแล้วก็รู้สึกว่ามันเท่มากนะครับก็อย่างที่ชื่อมันบอกเลยก็คือ Kamen Rider Lupin นะฮะจอมโจรรูแปงนั่นเองเสียงของมันก็ชวนให้นึกถึงรูแปงอีกแล้วมันจะไปนึกถึงใครได้เลยใช่ไหมและแน่นอนฮะเสียงของจอมโจรรูแปงเนี่ยมันเป็นดนตรีที่แบบมีความเฟี้ยวมากนะเฟี้ยวแบบอธิบายไม่ถูกอะอยากจะโจรกรรมอะไรประมาณนี้เลยก็เลยทำให้เจ้าตัวรูแปงกันเนอร์ติดอันดับที่ 6 ในคลิปนี้ไปครับ อันดับที่5 มาสค์ไรเดอร์ไกมุคือที่ไม่เรียก Driver เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะต้องเรียกว่าอะไรอะเซนโกคุ Driver ใช่ไหมแต่ผมไม่รู้ว่าเสียงมันออกมาจากตัวเซนโกคุหรือว่าเสียงมันออกมาจากตัวล็อกซีดไงเพราะฉะนั้นผมเรียกว่าที่แปลงร่างของมาสค์ไรเดอร์ไกมุกันแล้วกันนะฮะ ซึ่งไอเสียง Standby Mode ของมาสค์ไรเดอร์ไกมูเนี่ยแม่งคือโชกุนเบรกแดนอ่ะโชกุน B-boy อ่ะแม่งเฟี้ยวอ่ะเอาเสียงแบบของโชกุนเสียงแบบนักรบญี่ปุ่นมาทำเบรกแดนอ่ะฟังแล้วรู้สึกแบบมึงจะไปเต้นเบรกแดนเลยอ่ะแต่จริงๆในเรื่องมันก็เกี่ยวกับเต้นนะแต่ถ้ามันจะเฟี้ยวขนาดนี้ก็เอาอันดับที่ 5 ไปครองเลยสำหรับเส้นโกคุไดเวอร์ล็อกซีดไกมุอันดับที่ 4 ตกเป็นของเมเทโอไดเวอร์อุปกรณ์แปลงร่างของมาสค์ไรเดอร์เมเทโอ
Meteo ready?
ที่อยู่ใน Kamen Rider Fourze นะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าเข็มขัดอันนี้เนี่ยมีเสียง Standby Mode ที่ชวนให้นึกถึงผับดิสโก้เพลงดิสโก้อะไรประมาณนี้เลยนะ มันมีความย้อนยุคนิดนึง แล้วก็มีความแบบผสมแบบกิมมิคของอวกาศอะแบบเสียงเฟี้ยวอะไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่มันดูมีทั้งอวกาศแล้วก็ดิสโก้มาผสมกันอะมันก็เลยทำให้ไอ้ Kamen Rider ตัวนี้มีความเฟี้ยวมากจริงๆ มันไม่ได้เฟี้ยวแค่เข็มขัดนะ มันเฟี้ยวทั้งตัวมันเลยอะแล้วก็อุปกรณ์หลายๆอย่างของตัวเมเทโออะมันจะมีเสียงที่คล้ายๆอุปกรณ์สมัยก่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้เจ้าเมเทโอไดเวอร์เนี่ยก็อยู่ในอันดับที่ 4 นะครับ อันนี้ชอบมากๆเลย พระรองในดวงใจ <laughs> อวยอวย ฟังผมมาถึงตอนนี้ทุกคนเริ่มสังเกตแล้วไหมว่าผมมันจะชอบพวกเสียง standby ของพวกตัวร้ายหรือไม่ก็ของพระรองฮะก็คือผมรู้สึกว่าหลายๆเรื่องนะของตัวร้ายกับพระรองเนี่ยมันมีเสียง standby หรือว่าดีไซน์ที่ดูดีมากๆเลยนะครับดูดีกว่าพระเอกอะ <laughs> ก็เลยให้มาอยู่ในอันดับประมาณนี้นะครับอันดับที่3 Zeronaut Belt ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะนิยมเรียกคำว่า belt กันนะฮะไม่ได้เรียกว่า driver เซโรนอตเบลอุปกรณ์แปลงร่างของมาสไรเดอร์เซโรนอตนะฮะพระรองของเรื่องเดนโอนั่นเอง ซึ่งเสียง Standby Mode ของเจ้าพระรองคนนี้นะฮะมันจะมีความชวนแบบเสียงขลุ่ยของมันเนี่ยจะชวนให้นึกถึงแบบอะไรสักอย่างที่อยู่บนสวรรค์นะอารมณ์ประมาณได้ยินแล้วเหมือนมีเทพจีนยกทัพขี่เซโรไลเนอร์ลงมาช่วยผมอะไรประมาณนั้นเลย มันรู้สึกแบบชวนขึ้นสวรรค์มากเลยนะเพลงเนี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นก็ให้อันดับนี้ไปอยู่กับเซโรนอตไดเวอร์ครับไม่ใช่ไดเวอร์ดิตบปากเลย เซโรนอตเบลก็เอาอันดับที่3ไปเลยฮะอันนี้ชอบมากเสียงดีมากเสียงดี และอันดับที่2 What ไม่ใช่มันชื่อว่า Beyond Driver นะฮะอุปกรณ์แปลงร่างของ Mask Rider What ก็มันเป็นอุปกรณ์แปลงร่างที่ผมไม่ชอบดีไซน์มันเลยนะแต่ว่าเสียง Standby Mode ของมันเนี่ยต้องยอมรับว่าอยู่ในระดับสูง top เลยนะครับเพราะว่าแม่งเพลงโคตรตืดอะมึงอย่างกับเพลงที่อยู่ในผับตืดๆเลยอะไม่มีอันไหนที่แบบรู้สึกว่าแม่งตืดเท่าอันนี้แล้วนะก็เลยให้มันอยู่ในอันดับที่2นะฮะเพลงแม่งดีจริงๆตืดมากแทบจะเต้นอยู่แล้วเนี่ยก็ถ้ามันจะตืดๆขนาดนี้นะฮะก็เอาอันดับที่2ไปครองเลยสำหรับ Beyond Driver และอันดับที่1แทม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 ขี้เกียจใส่ซาว Vision Driver นั่นเองฮะเหตุผลที่มันชนะ Was Driver เนี่ยก็เพราะว่าเจ้าเข็มขัดเส้นนี้นั้นมีเสียง Standby Mode ถึง3เสียงในเส้นเดียวเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของเหล่า GM แล้วก็ Producer ใน Kamen Rider Geed นะฮะก็จะเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของ Mask Rider Glare
グレーログイン。
แกรทู
ログイン。
แล้วก็เกรเซอร์นะฮะ
ゲイザーログイン。
ซึ่งเหตุผลที่มันชนะเนี่ยไม่ใช่ว่าเพลงมันเจ๋งกว่านะเพียงแต่ว่าเพลงของมันเนี่ยมันดีทั้ง3เพลงเลย Standby Mode ของมันนะเพลงมันดีมากถึงอาจจะไม่ได้ดีเท่า What แต่ว่ามันมีถึง3เพลงไง What มันมีแค่เพลงเดียวมันก็เลยทำให้อันเนี้ยมันชนะแต่จริงๆก็ถือว่าสูสีนะสำหรับผมผมว่าชอบมากเลยเพราะว่ามันมีทั้ง3เสียงไม่ว่าจะเป็นแกรแกรทูหรือเกเซอร์เนี่ยมันดีหมดเลยนะฮะก็ลองไปฟังดูกันก็แล้วกันมันดูแบบ ไฮเทคนะดูไฮเทคดูเฟี้ยวอะไม่รู้ดิผมจะพูดคำว่าเฟี้ยวทุกอันไม่ได้เลยบอกแต่มันเฟี้ยวจริงๆอะเพราะฉะนั้นก็ลองไปฟังกันดูฮะ อ่ะโอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ 10 อันดับเสียง Standby Mode ของ Kamen Rider กันนะฮะ ก็เป็นไงมีอันไหนถูกใจ หรือมีอันไหนที่แบบโดนใจเราบ้างไหมแบบเราคิดเหมือนกันบ้างไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ หรือแบบผมว่าอันนี้เจ๋งนะ หรือว่าอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์กันได้ครับ คอมเมนต์ได้ตามสบายเลย เห็นต่างได้นะครับก็เป็นไงครับคลิปนี้ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าเกิดถูกใจเนี่ยก็ช่วยกันนะกดไลค์นะ ผมจะได้รู้ว่ามันมีคนชอบผมจะได้มีโอกาสก็จะกลับมาทำอีกนะครับ ถ้าเกิดมีคนกดไลค์คลิปนี้เยอะๆเนี่ยผมก็อยากทำอีกนะ แต่ก็ดูผลตอบรับก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีเข็มขัดอีกหลายเส้นเลยที่ผม list รายชื่อไว้แต่ว่าไม่ได้หยิบใส่มานะ เพราะว่าผมต้องจัดอันที่ผมชอบไว้ก่อนไง ถ้าเกิดคลิปนี้มันได้ผลตอบรับดีเนี่ยอาจจะมี part ที่ 2 เข้ามาอีกนะครับ ยังมี list รายชื่อเข็มขัดอีกเยอะเลยที่ผมรู้สึกชอบนะฮะ ก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะแล้วก็กด sub ให้ด้วย <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย Kamen Rider แล้วก็ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะฮะผมอยากจะขอบคุณ Membership ทุกท่านนะฮะที่ยังสมัครเป็น Membership ผมอยู่นะฮะถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะแทบไม่ได้ลงคลิปเลยก็ตามนะฮะแต่ทุกคนเนี่ยก็ยังที่จะเป็นสมาชิกของผมอยู่นะฮะไม่รู้ว่าอยากจะสนับสนุนผมจริงๆ หรือว่าลืมนะฮะบางทีอาจจะสมัครจนลืมก็ได้นะก็ขอบคุณมากนะครับบางคนอยู่กับผมเนี่ยเป็นปีนะครับเป็นปีมากกว่าปีนึงก็มีนะครับก็ขอบคุณมากครับปัจจุบันผมก็ไม่ค่อยได้จะทำคลิปแล้วอะเนาะไม่มีอะไรผมก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับนอกจากคำขอบคุณนี่แหละฮะอ่ะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วจริงๆนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับ